สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถนะครับ Suzuki GSX 150 ตัวนี้ 2017 มาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่จะเป็นตัว S นะครับ ตัว U ตัว K นี่นะครับ Suzuki นี่คือรุ่นของมันนะครับ GSX R RGSX Suzuki นะครับ สีดำนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ไม่ใช้กุญแจแล้วนะครับ จะเป็นใช้แบบ นี่เขาจะเรียกว่า keyless นะครับ จะเป็นคล้ายๆรีโมทนะครับ ตัวนี้ก็จะสวิตช์ปิดเปิดคล้ายๆเตาแก๊สนะครับ จะมีหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นไฟท้ายนะครับ ไฟจะสวยนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นนะครับ แสงมันย้อนวะ นี่คือหน้าจอมันนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ จะมี6เกียร์นะครับ ซูซูกินะครับ เบรกก็จะเป็นดิสหน้าดิสหลังนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ สีดำนะครับ เป็นไฟ ซูซูกินะครับ คนไทยไม่ค่อยชอบเล่นนะครับ แต่เป็นรถที่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองขับดูนะครับว่า สมรรถนะเป็นยังไงนะครับ นะครับ GSX 150 ปี 2017 จริงๆคันนี้ มันปกติหมดนะชุดฟงชุดไฟไฟลงไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำ มีไฟพาหมากมาให้ด้วย ไฟพาหมาก มีไฟสีม่วงๆเลไฟเบรกเฮโกลองกดไฟเบรกให้หน่อยดิ กดไฟเบรก แป๊บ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  ชุดแต่งเกยงเกโยนะครับ ของ X Speed หมดเลยครอบกรอง ครอบปั๊มบน คีเล็ตนะครับมีหมดทุกอย่าง ลอง test ดูลอง test ดู Spool หน้า Spool หลัง มีหมดอ่ะSpool หน้าไม่มีมี Spool หลัง ไว้ยกรถ ท่อเดิมนะครับไฟเลี้ยวแต่ง ไฟแป๊บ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 ไม่ ทำไทยสั้นมาแล้วด้วยนะครับ สำหรับคนไหนชอบก็จัดไปนะฮะ รถนะครับคุณภาพดีราคาถูก ปกติหมดนะครับใช้ได้ใช้ได้ฮะ นี่ในแบบของเรา ฮะ โอเค